สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชุดเกิดร่างแท้
ถึงแล้วค่ะ นี่เลย เป็นไงล่ะ มาพร้อมถ่ายค่ะ
พร้อมค่ะ
แต่งตัวที่คอนโด
พอกดกล้องพอกดกล้องก็จะละ
ใช่ค่ะ ฝากพี่น้องติดตามนะคะ วันนี้เรามาถ่าย ถือว่าเป็น เอ็ม วี เป็นซิงค์นะคะ คายอ้อในเวอร์ชัน อีแหวว ค่ะ ทีมงานกองถ่ายบอกว่าวันนี้น่าจะได้ฟังเสียง อีแหวว ร้องคายอ้อนะคะ มาฟังกันว่าวันนี้จะเป็นแบบไหน ฝากติดตามนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศกองถ่ายค่ะ เรามาถ่าย เรามาเช่าสตูที่บ้านสิงห์สตูดิโอนะคะ อยู่ที่ขอนแก่น ว้าว ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มา อันนี้คือ น้ำเฟสสตูดิโอจัดให้ค่ะ จัดฉากจัดพร้อมนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก สวัสดีค่ะ ว้าว ครับผม มีเถียงหน้าพร้อมนะคะ และวันนี้นะคะชุดเราก็ได้คุณมะเดี่ยวค่ะ มาดูแลนะคะ จากกาฬสินธุ์นะคะ นี่สร้างหนาผมเฮาโบเมนไพค่ะ คนเก่าคนเดิมนะคะ เพื่อนหนุ่มนะคะ อันนี้ก็คือ ผูกมัดกันแล้วถ้าอยู่ในละแวกนี้ก็คือต้องเป็นนางนะคะ
เป็นช่างคู่บุญนะฮะ
ใช่แต่ว่าวันที่สามสิบนี้นางบอกว่ามีงานก็เลยแบบบอกให้มาแต่งให้แต่แต่สาวๆเลย
บีบคอ
เพราะว่าแต่งหน้ามือนึงนี่อยู่ได้พอสามมือนะคะ เลิศ
แต่งวันนี้อยู่อีกได้สองวัน
ใช่ สวัสดีค่ะ ว้าว เออนี่เพิ่งรู้นะว่ามีว่ามีแบบนี้ว่าเขามีให้เช่าแบบนี้ ดีมากเลย
แต่ว่า
นะคะไปดูบรรยากาศ ให้พี่น้องช่วงเบื้องหลังนะคะ วันนี้ พวกเรามาแบบ
อ่านแบบใช่
จัดเต็ม ฉลองคายอ้อ ตอนนี้ยอดรวมที่เป็นสัปดาห์ที่แล้วก็ เก้าสิบสาม ล้าน ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงร้อยล้านนะคะ แต่ว่าหนังยังฉายอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้หนังคายอ้อของเราก็ยังฉาย ตามโรงภาพยนตร์ แต่ว่ารอบอาจจะน้อยลงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฉายมาเดือนกว่าแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ปกติเนี่ยหนังเนี่ยถ้าอยู่ได้ฮอดเดือนนี่ถือว่าสุดๆเลย แสดงว่ากระแสยังดีมากๆนะคะ ตอนนี้บัตรก็เหลืออ่าราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ ทาง Major เอส เอฟ นะคะ จัดราคาพิเศษพิเศษโค้งสุดท้ายให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งคายอ้อไปเบิ่งได้นะคะ นั่งหาที่นั่งได้เลยนะคะ
น่าจะเอาปากออกแดงๆลงมา
ไปเบิ่งอีแววนะคะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้มันจืดไป
อันนี้รองพื้น แต่ปัดมาคาร่า
ค่ะ เพลงนี้นะคะสามารถฟังได้ที่ช่องช่องใหญ่ค่ะ ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ เป็นช่องของวงเลย เอาลงช่องใหญ่นะคะ
อืมอันนี้ไลฟ์สด
เลยเนาะ
ไม่ไม่ค่ะ เป็นวิดีโอ
ยังเนาะ
พี่รักเจอพี่หมิวยังคะ
เออ ทำไมมันเดินเหมือนทัน
อะไรนะคะ
วิดีโอ
ไม่ อันนี้ของเพื่อน อันนี้ของเขาอยู่นี่
มัน
เอาลูกนี้เด้อมือนั้น
สวยไหม
ตาแหม่ตาแบบ ตุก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 มากเลยอ่ะ
น้องตุ๊กตุ๊ก
<laughs> ตุ๊กตุน ตุ๊กตาบาย
น้องตุ๊กตุ่น
<laughs> ตุ๊กตุนมากเลยอะ ว้าว เบื้องหลังความสวยนะคะ เออ
ไหนอมยิ้ม
แมน
อมยิ้ม
อ๋อที่มิวแล้วจัดพร็อพให้พร้อมเลย
เปิดเบิ้งเมื่อใดก่อน
ยี่สิบครับ
ตุลาหรือกันยา
เดือนเดือนหน้าเดือน
เดือนหน้า
ว้ายเร็วเท
เร็วมาก สาวน้อยน่าจะเปิดเร็วไล่ๆกับปฐมปฐมเปิดสิบเก้าสาวน้อยยี่สิบ
โอ้ยเหนื่อยจัง
อืมลืมส่งเพลงให้พี่หมิว
เออ
เลิศค่ะ ฝากทุกคนนะคะ ไปฟังได้อยู่ที่ช่องลำเพลินอีดีเรคคอร์ดนะคะ เดี๋ยววันไหนเราจะปล่อย เดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวแจ้งใน teaser นะคะ
อืม
เดี๋ยวให้เป็นปล่อย teaser ก่อน
ได้บ่ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ว้าว เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆตอนใส่นี่ดีกว่า ทุกคนดูนะคะ ชุดของเรา บ้านคุณธีระจัดให้นะคะ
ถูก สาวขโมงเด้อนี่
<laughs> สาวข้าวโมง
สับเพิง
ซับเพิง ใครที่อยากได้ชุดภูไทยหรือว่าชุดผ้าแพรวานะคะ
ใช่
ค่ะแพรวาแท้หรือว่าอยากนุ่งชุดงามๆแบบอ๋อมแอ๋มนะคะ ที่จริงแล้วใส่ไปหลายชุดมากแล้วเนาะที่ที่คุณมาเดี่ยวมาแต่งให้นะ หลายชุดมาก พี่น้องสามารถติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะโพสต์ Facebook แล้วก็แท็กเฟซเพิ่นให้ แล้วก็ถ้าอยากแต่งหน้านะคะ ก็เพื่อนหนุ่มค่ะ ติดต่อได้ในเฟซออมแอมเหมือนกัน เดี๋ยวแท็กให้
อีกอันหนึ่ง นี่ค่ะ
สวยมาก ดูนะคะให้ดูหน้าใกล้ๆหน่อยสวยมากๆเลยค่ะ
น้อยแต่มาก
นี
เรียบ่แต่ก็
คายอ้อค่ะพี่น้อง
ใครออกคือหยัง
เผยแพร่วัฒนธรรมผาอีสานบ้านเฮาค่ะ โอเค นี่นั่นใครอ่ะ